คนเลยนี่คอนี่เจ <c oughs> อมักจะกังอะไรเอาแม่ฉันพาได้ชื่อเลยจะมาให้คอยจับเอาเลยตัวใหญ่เลยมันเฮาหูตัวนั้นเลยครับท่า <c oughs> สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีย้ำแรงๆเ,เนาะตัวนี้ก็มาหายมาหน้าคือเก้าทุกคนเลยมาดูป,ป่าอยู่หน้าเน,นี่ยมันนี้ เราก็ในชูลงคลิปเพิ่งเติบเราทุกคนเลยประมาณสามมือให้แลบเดดลงคลิปเมื่อนนี้ก็มาหาดูป่าตนาแน่แล้วก็พอมีแม่เขาแน่มามื่อวานนี้แล้วก็ในสาวเข้าเดี๋ยวมาตู้ปลาก็มากินทุกคนเลยมื่อวานนี้น้องเทิงเนี่ยน้องหาลูปลานะเป็นนรื่องเป็นลรื่องมั่งค้าด้วงก็น้อยก็หลายเลยบอลประเดี๋ยวบอลช่วยแช่เสียงอนแดดนะทุกคนเลย มาตอนแรกประมาณใบชกใบสามนี่แหละดีแดน,น่นอนทำมันไปได้ย่ายไปเลยหน่องเรื่องน้อยหนึ่งคนเลยมาตอนนี้ทุกคนดีแน่นอนนะประมาณใบใบชกใบสามนี่แหละกลำลังแน่นอนเลยเดี๋ยวมากลูปากนี่นะว่าแดดแห้งอะไร น้ำกระบ,บกไปหลายตืบเลไนะี่ถ้าเอาตอนเข็นนี้่กระบอกหลายตืบเม้ามันเก็บเก็บพักเวรน,นะพักพักเวนไว้กินกับแก่งน้องไม้เวนมันเกิดเกิดหลายได้แถวนั้นนะนี่กันในเช้าเพิ่นเอามามีมะขามแล้วก็มะม่วงแนะ่มะม่วง๋ยวตรงไหนตรงหน้าแถวหัวยามนี้เริ่มจะเป็ี่ยนละกำลังเริ่มยิ่งใหญ่ ปาเคยแหงและพอต้องจะแซ่ลใช่เคยแหงนะทุกคนเลยนะมันจะมีหูปฏิเยต์นี่นะแถวแขนมมนี่ทำแหงก่อนไปหาตุ้นทุกคนเลย ที่อยู่นมาเตอรจอๆอยู่นี่ก็เริ่มยังแห้งนะล่ะเข้าไปหาเก็บหอยเก็บไปเลยตามพังมันแล้วทุกคนเลยมกคมมันมีแต่น้อยใหญ่หนึ่งมันน้อยจอดๆทั้งหมดกรมทางมนี่นี่มีอุปยเย็นนั่ทุกคนอุปยเย็นตะลับแห้งก่อนทํายังจกนะ ไปยังแห้งแล้วบ้านนี่นั่งมีหลายไปเลยนะปลาใหญ่ขึ้นเลยบิ๊มทุกคนเป็นแต่ปลาชิวปลาไปเลยแล้วกำหอยนี่เาท่าลุ้นนะพวกนำปลายเยน็นหินห,ห็นสามหูอเอเอแล้วก็ดิง น้าคูดขูดเลยมีขอมีตะห้อยตีนนะ๋นะตะห้อยห่อยยีดมันก็ตาบวมันก็รีดี๋ยวพี่ตกเลยตะห้อยตี๋ห้อยตัวต้นนี้มันมาอยู่ดิไปแล้ว ก็ได้นีกรเด็ด,ดเลยโูหะอืมเอ้เอาเอากระเดามาเข่งกันนี่ <c oughs> ด้องก็เลยตาแล้วนะ

<c oughs> มันมีแหงคักนะงมไม่ได้มีแต่ประเดี๋ยวซ่อนเอาอ๋าอตัวนี้ใหญ่ทั้งหมดคือหั่นว่าโกดมันตะเก او มีปลาลายนะ่

จะจะหอดยในกุุงตรงี้นะกุุงธรรมะบันเดียวในวิไลจีเต็มกี่อย่างนะกรุมคับขมไปเย็นทุกเอาเลย ดิเศมาคูดพอไปควันมาคูเฮตาตัวนี้ไม่ได้หนู้นั้นสองหูอยู่ทุกคนใช่เลยโค้ยจับหางงาเจ๊มันไปเย็น

นี่เจอมันแจ็กกังอะไรเอาแม่ฉันพาได้ชิลเลยจะพามาให้่อนจับอะไรเนี่ยออตัวใหญ่เลยมันห้าวหูตัวนั้นแล้วปีนี้นี่จับประจอตดุราสมาลาบลาบขุดูที่สองมานี่เอา้าได้กรรมไปนอนเนาะได้บอนกระโดดกระไห่ตีจุกหมู่ใหญ่เลยเนี่ย เป็นโฟมนะนี่ฝืนนะนะก้อใหญ่หรือเ่าชอนน่าอเลยเดี๋ยวนี้นต่ไปเย็นนี่เ็แล้วถามมันแลหวือเปล่า nó cứ hết đạc nào Lúc nào ở giờ hồ này, trên cột Trên như xuống hè là Nhưng đạc nó phải lấy lời Ta phá đều xoan nào Phá nằm nó mà, nhai được lời Hiện tập phá Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không บางตัวบางตัวมันกะเอาไม่ได้ประเยน็นเอาไม่ได้มันน,นี้เลยทุกคนเลยเอาก็เป่นงน้ำลงมาเชื่อนี้ยปลาตัวที่เหลืออยู่นี่นะเมาไป็นไปไลปามันเป็นเบื้ปปงปลาขร้อมแต่ลายช้ำเลยป่าเอาก็ล่าไรปีเลยไว้เลียวมาละปลากระเดืดปลาก็ม่นปลาไปเลยทุกคนเลยแบ่งเดียวมื่อกินมันนะไรป่าป่ะเนี่ หอยคมฮะเสียบดูคนเก่าหอยคมดูปลามืัอนี้ก็ได้หลายเติบทุกคนเลยมีห้าวกรสิมาเฮดโกเบตกินเฮดก็ไปกินเพลเลียวเฮดซีเดเมอร์นะมันนี่มาสีปิ้งปลาแล้วก็ก้อยกุ้งแหนมมันนี่ดูปลาทุกคนเลยเซอร์เหลือก็มีเต้าีโตมเหนือมัดนะถ้าดูปลามีเตกขี้ตมบ้างอะถ้ามีแม้นดูปลาทุกคนเลยมันก็มีขี้ตมเปิ้์นมัด ถ้ามาเลือปลาปิ้งมาหนิพวกข่าบอกว่าเพิ่งกำลังเอาปลามาอยู่มีปลาป่ะน,นี่แล้วปลาโกดิที่ห้าตัวเลือกุ้งกอยนี่วะลายไ่กุ้งอ่ะที่มาหอยหอยขมนี่กุ้งเหรอได้เลยๆแล้วนะ จะไหนจีกอยกุ้งม,มาไปเลีเล้ยงแล้วก็เลอะมาล้างาล้างกุ้งขึ้นมาต้องสดๆกิ่นี่เลยมึงตัวมึงจะตายเนยล่ยนะช่วยทำเก็บตายเลยนี่นตุ่มนี่คือตัวห่อซอ้อนขึ้นมาเลยตัวห่อซ้อนขึ้นมาม,นม,มันไม่ตายมันมีเสื้อกี่ตุ่ม เ่เจอกับพักโบโหหอมแลาา้วก็แถวหน้ากาดอยู่อยู่ทรงไหทงหน้าทวนเลยเริ่มจะขำแน่ละอุตเบนไงเริ่มจะตกดินยัง,งละทันเมื่อ,อยู่เนี่ยก้อยกุ้งมนันนได้ข้าไหมาอุ้ข่าวม้สิบเก็บด้ น้เกาะลงไปบันทึกพอแล้วหนึ่งก็พอแล้วมันเจอลายมันพลาดลายมันพลาดมันจะิดกิน

ลซไม่ได้ซิม,มกลิ่นนะฮะเจ้าแดงซิมก็นทุกคนเ <นะ S 2> ลยนี่าอาทุกคนนะนี่ก็โคบุมีทุกคนเลยกินอยู่นี่เลยกินข้าวแรงเลยนะฮะเนียพอดีพอดีคัมามาให้กินเลยกินข้าวแรงเลยยังทขาป,ปิ้งป่าอยัางละสุกปลาก็าสุกละ ชุ่พอดีนี่สามปีงปีนีที่วันนี้ทุกคนข้าวแรงน้ำเดียวมันมนี้เรามาดูปลา,าพอดีคำนะพอดีกินข้าวแรงเลยข้าวแรงก้อยกุ้งแล้วกัปปีงปลาแน่ปลากามาตาบ,บาน A de tem

กินข้าวเปลือยยาแล้วก็ไปเดี๋ยวมาปั่นปลาแป้งปลามากินตะบ้านปลามากินตะบ้านนะแป้งสามพูดวันนี้ทุกคนเลยจะให้เรากินข้าวกินน้ำไปลือยแล้วนะปลาก็ได้ปั่นแล้วมาลัเดี๋ยวแป้งมากิน,นเพิ่มเพิ่มมั่นนะจะน้อยเาก็จะเมื่อแล้ววันนี้แล้วเดีอก็ลิปเฮาสิขอจบลงเพลงตอนนี้ขอบใจท,ที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอขอบใจ